Zoom Fund Flow นะคะกับทางคุณชาตรีโรจนอาภานะคะจาก SCB ค่ะ คุณชาตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์สวัสดีครับ
ตอนนี้รู้เหมือนว่าการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะก็ได้รับนะคะเขาเรียกว่าได้รับผลกระทบและจากการปรับนะคะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าของฝั่งสหรัฐนะคะสหรัฐประกาศจีนก็ดูซึมนะคะเมื่อเมื่อเช้าที่ผ่านมาไทยเองก็ดูเหมือนเป็นตัวเลขที่อาจจะมีภาพของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยดูจะเป็นภาพของการซึมเหมือนกันตอนนี้สัญญาณเศรษฐกิจทั่วโลกคือมันเป็นภาพชะลอตัวแล้วอะค่ะปกติเวลา นักลงทุนรายใหญ่นะหรือว่าฝั่งสถาบันเองเนี่ยพอเห็นสัญญาณแบบนี้เขาเขาจะมีการจัดการหรือว่าเขาเขาจะรับมือกับกับการวางแผนโรเตทเงินยังไงบ้างหรอคะ
ครับผมก็เอ่อภาพของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่นักลงทุนสถาบันเขาก็ติดตามใกล้ชิดอยู่แล้วเนาะแล้วก็เขามักจะวิเคราะห์ไปล่วงหน้าด้วยว่าแนวโน้มนอกจากวันที่ที่เราเห็นในวันนี้แล้วเนี่ยอนาคตจะเป็นอย่างไรนะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีพูดถึงเรื่อง
อืม
factor ต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของนโยบายต่างๆเองมันคือสิ่งที่นักลงทุนสถาบันเองเขาก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็คิดกันในภาพรวมนะเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าภาพของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงเองเนี่ยมันก็มีผลกระทบในหลายๆสินทรัพย์ที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมานะอย่างเรื่องของค่าเงินดอลลาร์เองที่ก็มีการ
อืม ค่ะ
weak ลงไปเรื่องของดอกเบี้ยที่ก็มีแนวโน้มที่เศรษฐกิจชะลอตัวแล้วจะลดลงมาแต่ว่าตลาดหุ้นเองจริงๆแล้วเนี่ยคุณเมย์จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่เรากังวลกันมากนักเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะะเพราะว่าภาพของดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยมันก็เอื้อกับการเติบโตมากขึ้นรวมถึงภาพของ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
corporate profit ต่างๆเองหรือเรื่องของความชัดเจนเรื่องของภาษีต่างๆที่มันมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ภาพรวมตลาดหุ้นสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตลาดที่ดีนะ
อืม
ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมีนัยสำคัญทั้งตลาดพัฒนาแล้วตลาดกำลังพัฒนาต่างๆก็ขึ้นของเราเองวิที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นเหมือนกันเนาะแต่มองไปข้างหน้าเองเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความท้าทายมากขึ้นนะฮะจากเรื่องของความไม่แน่นอนหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเศรษฐกิจเพราะว่างบการเงินของบริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประกาศกันไปหมดแล้วนะในในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้ไปก็จะไปเป็นมุมมองในอนาคตของเศรษฐกิจละซึ่งก็ทำให้ภาพของตลาดที่มันเคยขึ้นมาดีๆในช่วงที่ผ่านมาเองวันนี้ก็เริ่มเห็นการสะดุดบ้างเนาะในหลายๆตลาดรวมถึงตลาดหุ้นไทยเองด้วยเนี่ยระยะหลังก็เริ่มมีการปรับฐานลงมาบ้างละจากจุดที่เป็นจุดสูงสุดในรอบ สามเดือนที่ผ่านมานะครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นโอ้โหในตอนนี้พอเศรษฐกิจไม่ไม่โอเคนะคะนโยบายการเงินก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะอ่าแต่พอคุณชาตรีบอกว่าตลาดหุ้นเองมันก็ไม่ได้แย่นะมันเหมือนว่ามันดูตรงข้ามกับกับสภาวะเศรษฐกิจในแบบนี้ค่ะมันเลยมองว่าเอ๊ะแบบนี้มันผิดปกติหรือเปล่า
อืม
สำหรับในภาวะปัจจุบันนะคะ
ก็ผมมองว่าเรื่องของตลาดหุ้นนะครับนักลงทุนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของกำไรของบริษัททะเบียนมากกว่าเราต้องไม่ลืมว่าเราซื้อหุ้นเนี่ยเราไม่ได้ซื้อประเทศหรือเศรษฐกิจเนาะเราซื้อผลประกอบการบริษัททะเบียนเพราะงั้นถ้าผลประกอบการบริษัททะเบียนยังดูดีอยู่ในหลายๆประเทศเองเนี่ยเราก็เห็นว่าตลาดหุ้นเองมันก็ปรับตัว
อืม อืมอืมอืม
สวนกับเศรษฐกิจได้เหมือนกันเนาะตัวอย่างชัดๆที่เห็นก็คือยุโรปนี่แหละเศรษฐกิจยุโรปก็โตช้ามากแต่ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยยุโรปบวกไปแล้วเกิน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันแปลว่าความสำคัญของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันสำคัญกว่านัยยะของเศรษฐกิจในภาพรวม ซึ่งวันนี้ถ้าเรามองภาพแนวโน้มเศรษฐกิจเอ้ยบริษัทจดทะเบียนเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะดีกว่าที่คาด
อืม อืม
อันนั้นคือในประเทศพัฒนาแล้วเนาะในอเมริกาในญี่ปุ่น
ค่ะ อา
ในยุโรปก็ตามเนี่ยแต่ว่าในอนาคตเองแนวโน้มเองก็ยังมีแนวโน้มที่มันเติบโตต่อไปได้มันทำให้ตลาดเองไม่ได้กังวลมากนักกับในแง่ของการชะลอตัวเศรษฐกิจถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นที่รุนแรงเป็น recession เองเนี่ย
อืม
มุมมองตลาดเองก็ยังพอไปต่อได้ประกอบกับการที่คาดหวังว่าพอเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวเนี่ยนโยบายช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยธนาคารกลางก็ดีอย่างในอเมริกาก็มีแนวโน้มว่านักลงทุนเชื่อว่าครั้งหน้าเนี่ยเฟดจะลดดอกเบี้ยเนาะของเราเอง
อืม
บี โอ ที ก็ลดไปแล้วเมื่อครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมฮะและครั้งต่อไปเองก็มีแนวโน้มที่จะลดต่อได้อีกเนี่ยมันก็ทำให้ปัจจัยพวกนี้มันทำให้เป็นปัจจัยหนุนนะในเชิงของ sentiment ตลาดหุ้นว่าถึงแม้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนโยบายการเงินก็ยังเอื้อเฟื้อให้มันเติบโตได้อยู่แล้วก็หลายๆประเทศเองอย่างจีนเองก็พูดถึงนโยบายการคลังด้วยเนาะที่จะเอามาใช้เนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นกับเศรษฐกิจเองบางทีมันไม่ได้ไปด้วยกันตลอดเวลานะที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนะ
อืม อืม โอเคค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ดูมี Impact มากกว่ากับจังหวะของการลงทุนรวมถึง performance ของในฝั่งของ Equity หรือว่าตลาดหุ้นด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าในใน
ครับ
part ดี เอ็ม ดูเหมือนจะมีบทบาทนะคะ กว่าจะแบบว่ามี performance ที่ดีนะคะ แต่ในฝั่งของ อี เอ็ม เองเนี่ยค่ะ จีนเองก็ถือว่าหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ในรอบนี้ต่างฝ่ายต่างมองว่า เอ๊ะ มันจะมีมาตรการอะไรแบบกระตุ้นแบบ peak ๆ เพราะที่ผ่านมาก็ทยอยมาเรื่อยแต่ดูเหมือนว่า เอ๊ะ มันยังแบบไม่ได้แหมยิงธนูมันอาจจะไม่ได้ตรงซะทีเดียวหรือว่าตรงแค่แบบระยะสั้นปุ๊บ แล้วก็มี performance แค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาซึมเหมือนเดิมเงี้ยค่ะ
คือโดยโดยธรรมชาติของจีนนะฮะนโยบายการคลังและการเงินต่างๆของเองเนี่ยเขามักจะเป็นลักษณะที่ว่า
อืม
behind the curve นะคือเขามักจะรอเหตุการณ์มันแย่จริงๆก่อนแล้วค่อยดำเนินนโยบายเพื่อช่วยเหลือเขาจะไม่ทำล่วงหน้าเป็น
อืม อืม
proactive เพราะงั้นเนี่ยวันนี้จริงๆแล้วเราก็เห็นว่าเศรษฐกิจจีนมันก็ไม่ได้ฟื้นหรอกเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะฮะเพียงแต่ว่ารัฐบาลเขาเองเนี่ยเขาก็ยังอยากจะเห็นเรื่องของการ
ค่ะ อืม
settle เรื่องของภาษีที่คุยกับสหรัฐอยู่และประเด็นอื่นๆด้วยเนี่ยให้มันเรียบร้อยก่อนเพื่อจะประเมินให้เสร็จสรรพทีเดียวว่าเขาต้องการเงินเท่าไหร่ไปกระตุ้นในจุดไหนเพราะงั้นเนี่ยมันวิธีการทำเขาอาจจะแตกต่างกับหลายๆประเทศเนาะที่ก็อาจจะมีลักษณะความ
อืม
proactive มากกว่าวันวันนี้เราก็เลยยังไม่ได้เห็นจริงๆว่าจีนเนี่ยจะใส่นโยบายกระตุ้นอะไรเขามีศักยภาพที่จะทำได้
ค่ะ
reserve เขาเยอะใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าทำอะไรทุกอย่างที่คุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่องของการเก็งไปต่างๆนานานะฮะแต่ก็ทำให้ตลาด
อืมอืม อืม
sentiment ของจีนเองก็ดีขึ้นเหมือนกันเนาะเราเห็นหุ้น A share จีน A share เนี่ยก็ขึ้นมาทำ
ค่ะ
year high แล้วในปัจจุบันนะก็ถือว่า
อืมอืม
performance ของตลาดหุ้นแม้กระทั่งจีนเองที่เศรษฐกิจยังไม่ค่อยฟื้นเองมันก็ยังทำได้ค่อนข้างดีนะในช่วงที่ผ่านมานะฮะ
อืม อืม โอเคค่ะ อ่ะ ก็ถือว่าต้อง ต้องมีทั้งในแง่ของ อ่า เศรษฐกิจที่มันดูแบบ ดิ่งจริงนะคะ ถึงต้องงัดมาตรการออกมานะ แต่ว่าถ้าดูจาก performance ของตลาดหุ้นเองก็ไม่ได้ drop ไปเช่นเดียวกับในฝั่งของ ดี เอ็ม ด้วยเหมือนกันนะคะ สภาวะของ Flow ในตอนนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะสำหรับการเปิดมาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
คือถ้าเรามอง flow ก่อนเนาะในเชิงของตลาดหุ้นเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเงินเนี่ยถ้า
อืม
week ที่แล้วเนี่ยก็เป็นไหลเข้าเนาะจริงๆแล้วเข้าหมดแหละจะเป็นจะเป็นหุ้นตราสารหนี้หรือว่า
อืม
money market เนี่ยก็คือเข้าหมด ส่วนของขังหุ้นในตลาดพัฒนาแล้วเนี่ยที่เข้าเยอะหน่อยจะเป็น ยู เอส เลยนะฮะก็จะเป็นเรื่องจากงานงบที่ออกมาค่อนข้างดี
อืมอืม
แล้วก็ guidance โดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีเองนี่มันดีมากด้วยนะก็ทำให้เงินในไหลเข้าในจุดนี้ ส่วนประเทศอื่นๆเองเนี่ยก็มีเข้าสลับกับออกเนาะยุโรปเข้าญี่ปุ่นออกอ่ะอันนี้ก็เป็น
อืมอืม
flow เล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นนัยสำคัญมากนัก ถ้าเราย้ายมาดูฝั่งเอเชียเองหรือว่า emerging market เองเนี่ยเราจะเห็นว่าเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันไหลออกจาก emerging market มาสองสัปดาห์แล้วเนาะ ออกเยอะๆเนี่ยก็จะเป็น
อืม
China mainland คือ A share ซะด้วยนะแต่ว่าการที่
อืม
foreign flow ไหลออกเนี่ยมันไม่ได้ทำให้นักลงทุนในประเทศจีนเองเขา หวั่นไหวเนาะก็ยังคงซื้อหุ้นทำให้เงินก็ออกแต่หุ้นก็ยังขึ้นได้อยู่นะอันนี้ก็เป็นภาพที่อาจจะขัดกับ
ค่ะ อืม
logic sense นิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันเป็นภาวะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละว่าคนจีนเองเขามีความหวังว่ารัฐบาลเขาเนี่ยจะมีการกระตุ้นต่างๆ
อืม
ซึ่งอาจจะมองภาพแตกต่างกับต่างชาติที่คิดว่ามันมันเศรษฐกิจมันไม่ค่อยฟื้นตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาล่าสุดก็ยังไม่ได้แสดงสัญญาณการฟื้นตัวออกมา อันนี้ก็เลยเห็น flow ที่อาจจะขัดแย้งกันในกลุ่มของต่างชาติกับกับคนที่อยู่ใน local ของจีนเองนะฮะในส่วนของ fixed income เองเนี่ยนะฮะเราก็จะ เราก็จะเห็นว่า นะเราก็จะเห็นว่าของไทยเนาะฝั่ง fixed income เองเนี่ยเงินเนี่ยมันไหลออกมาตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นเม็ดเงินไหลออก week ที่แล้วเนี่ยออกเยอะด้วยนะฮะ
ค่ะ
วันที่ สิบสี่ เดือนแปดเนี่ยก็คือช่วงเวลาประมาณที่แบงก์ชาติเราลดดอกเบี้ยนั่นแหละ
อาๆ
เนาะหลังจากที่ลดดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ย
อื ม
foreign investor ก็เริ่มรู้สึกว่า upside ของ bond yield ไทยที่มันจะลงต่อไปเนี่ยมันเริ่มลดลงก็เลยเริ่มมีเห็นแรงขายทำกำไรกันออกมามากขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็ทำให้ยอดสุทธิของการซื้อของต่างชาติเองจากประมาณ หกหมื่น ล้านในช่วง peak เนี่ยตอนนี้เหลือประมาณสัก สี่หมื่น ล้านละก็ลดมาระดับหนึ่งนะฮะเช่นเดียวกันกับในตลาดหุ้นนะเนาะเราก็จะเห็นว่า week ที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นเอ่อ foreign เป็นคนขายสุทธิเนี่ย เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะฮะแต่ว่ามันมีรายการ Big Lot พิเศษเนาะประมาณสัก ห้าพัน ล้านเนี่ยถ้าตัดรายการนี้ออกไปเนี่ยก็จะเป็นเน็ตออกประมาณ สองพัน กว่า
อืม
ก็ถือว่าเป็นเงินที่ไหลออกเหมือนกันเพราะงั้นปัจจุบันสถานะที่เราเป็นอยู่เนี่ยก็คือ foreign investor เนี่ยถอนเงินออกจากตลาดบอนด์ของเราแล้วก็ตลาดหุ้นด้วย
อืม
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าบอนด์เนี่ยยิวมันลงมาระดับหนึ่งแล้วกับตลาดหุ้นเองเนี่ยงบการเงินไตรมาสสองที่ออกมาส่วนใหญ่โดยเฉพาะบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคอสังหาต่างๆเองเนี่ยงบไม่ค่อยดีเนาะโดยภาพรวมก็ถือว่าไม่ไม่ได้น่าพอใจมากนักเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งในการที่เห็นตลาดหุ้นมันแรลลี่มาระดับหนึ่งแล้วก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรขึ้นมาในตลาดหุ้นโดยเฉพาะกลุ่มที่ขึ้นมาเยอะๆนะฮะนี่ก็เป็นภาพของ
อืม อืม
fund flow ที่เราเห็นในตลาดไทยในปัจจุบันนะครับ
อ่ะโอเคเราเลยได้เห็นนะคะตั้งแต่ เดิมอะออกมาอยู่แล้วระดับหนึ่งตั้งแต่ในช่วงเปิดสิงหาคมมา แล้วพอแบบดอกเบี้ยเรากลับมาสู่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกแรงล็อตหนึ่งเหมือนกันในการออกไปนะคะ ในช่วง สองสาม สัปดาห์แรกนะคะ ของ ของเดือนนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอเขาออกไปปุ๊บเขาพยายามจะหาโอกาสทางการลงทุนที่มันได้
ครับ
return ที่มันดีหรือว่าได้ยิวที่ดีนี่เขาพอออกจากไทยปุ๊บนี่เขา เขาไปไหนคะ หรือว่าเขาถือ cash กันเอาไว้คะ
ก็ถ้าเราย้อนกลับไปเนาะ
อืม
เราก็จะเห็นว่า Flow จริงๆแล้วเนี่ยฮะมันเข้าหมดอะทั้งหุ้นทั้งตราสารหนี้
อืมอืม
แต่ว่าเงินที่ไหลออกจากเราไปจริงๆแล้วเขาก็ไปเข้าตราสารหนี้ในภูมิภาคอื่นๆเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่า
อื มค่ะ
นอกจากตราสารหนี้เองเนี่ยเราเห็นเงินที่ไหลไปในสินทรัพย์ประเภทอื่นด้วยเนาะ
อืม
digital asset เองเนี่ยก็มีเงินที่ไหลเข้าไปเหมือนกันเราก็จะเห็นข่าวว่าสถาบันใหญ่ๆทุกวันนี้ก็เริ่มขนเงินไปลงทุนในพวก
โอ้ ใช่ค่ะ
อี ทีเอฟ
อืม
ของ Bitcoin มากขึ้นอย่าง Harvard เองก็มีชื่อว่าไปซื้อเนี่ยมันก็เลยแล้วก็บริษัทต่างๆเองก็เริ่มมีการ
อืม
research พวก Cryptocurrency มากขึ้นอันนี้ก็เป็นอีก asset หนึ่งเนาะ
อืมอืม
ที่เงินมันไหลไปเข้าทางนู้นแล้วเราก็เห็น อี ที เอฟ ของกลุ่มพวกนี้ volume หรือว่า เอ ยู เอ็ม ของมันเองมันโตค่อนข้างเร็วในช่วง
โต ค่ะ
อ่า สองสามเดือนที่ผ่านมานะนี่ก็เป็น asset หนึ่งที่เงินเข้าแต่อีกส่วนหนึ่งก็มีกลับเข้าไปสะสมในพวกทองคำมันเนาะที่เราเห็นอยู่ในในตลาดเองเนี่ยราคาทองคำที่แม้ว่าจะมีข่าวเรื่องการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับสหรัฐเองก็ดีเนี่ยราคาทองคำมันก็ไม่ได้ลงแรงมากเนาะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้ใน
อืม อ๋อ รัสเซีย อืม อืม
hedge ในกรณีที่มี geopolitical risk พอมันลดลงมันก็ควรจะปรับลงแต่มันก็กลับกลายเป็นว่ามันยังยืนอยู่ได้แถวๆ สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์อะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งว่าเงินก็อาจจะเข้าไปในส่วนนั้นด้วยเพราะงั้นเนี่ยเงินที่ออกจากเราไปส่วนหนึ่งก็คงไปเข้าในสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆเหล่านี้ด้วยนะผมก็คิดว่าในภาพรวมเองเนี่ยไม่ได้มีสัญญาณของความตระหนกตกใจอะไรมากนักเพียงแต่มีการย้ายสินทรัพย์ไปอยู่ในจุดที่เขาคิดว่ามีมี
อา
value มี upside มากกว่าเท่านั้นเองนะ
value อืมอ่าโอเคค่ะนั่นก็เลยทำให้ในตอนนี้ในแง่ของการออกจากเราไปเขาก็ไปอ่าดูกันในแง่ของ return พวกตราสารหนี้ภูมิภาคอื่นๆด้วยรวมถึงการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกก็คือ
ใช่
Bitcoin แม้กระทั่งทองคำนี้เป็นลักษณะของการมา hedge ในฝั่งของความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในแง่ของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะคะอ่ะทีนี้สิ่งที่ตลาดต้องจับตาหลังจากนี้มันมันมีหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งแจ็คสันโฮลนะคะกันยายนเราเราก็มีทั้งเกี่ยวกับการประชุมเฟดแล้วนะในในรอบรอบนี้นะที่แบบเราแบบเวทเพิ่มน้ำหนักกันไปว่ามีมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยนะคะตอนนี้ทางไทยพาณิชย์เองอะค่ะเราเราเราโฟกัสอะไรบ้างคะที่มันจะมีผลต่อในแง่ flow ด้วยแล้วก็มีผลต่อในแง่ตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนด้วยนะคะ
ผมว่าปัจจัยที่คนให้ความสำคัญมากที่สุดของสัปดาห์นี้น่าจะเป็นการประชุมที่แจ็คสันโฮลเนาะซิมโพเซียมซึ่งปกติก็จะเป็นเวทีที่ทางเฟดเองเขาใช้ในการแถลงมุมมองหรือนโยบายการเงินแนวโน้มทิศทางต่างๆแล้วก็จะมีคนไปตั้งคำถามกันเยอะอยู่แล้วเพราะคนที่ไปที่นั่นก็จะมีแต่
อืม ค่ะ
Central Bank ต่างๆที่ไปหารือเรื่องต่างๆนะซึ่ง
อืม ค่ะ
ผมก็เชื่อว่ารอบนี้คำถามมันคงไปตกหนักๆอยู่ที่ท่านประธานเจอโรมนั่นแหละเพราะว่าเพราะว่าอีเวนต์ในประเทศเขาเองก็ยังมีมุมมองขัดกันว่าควรจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็คือโฟกัสหนึ่งที่เขาคงไปหาคำตอบกันที่นั่นอีกส่วนหนึ่งก็คงจะถูกถามเหมือนกันเพราะว่าอเมริกาเป็นประเทศแรกเนาะที่
<chuckles> ค่ะ
endorse เรื่อง asset ที่มันเป็น digital asset
อืมอืม
ก็คงมีคนมีถามมีคนไปถามทางคุณเจอโรม พาวเวล ในฝั่งของ Central Bank เองว่าเฟดเองเนี่ยเขามองอย่างไรกับเรื่องการพัฒนาการของสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้ เพราะเราก็เห็นว่า Central Bank ต่างๆในยุโรปเองก็ดีในเกาหลีใต้ก็ดีในญี่ปุ่นเองก็ดีเนี่ยก็เริ่มขยับตัวตามเนาะขยับตัวตามทางสหรัฐเองที่จะเริ่มมีการประยุกต์ใช้เรื่องของ digital asset มากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่คนสนใจจะดูนะแต่หลักๆเนี่ยโฟกัสมันคงไปอยู่เรื่องของดอกเบี้ยนั่นแหละ เพราะถ้าเกิดเฟดส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยชัดเจนเองเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพของ
อืม
Central Bank อื่นๆที่เขาก็ไปประชุมอยู่ด้วยเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะมีการ soft หรือหรือ dovish มากขึ้นในเมื่อพี่ใหญ่ลดได้คนที่เหลือก็สามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าเศรษฐกิจทั่วโลกทุกวันนี้โดยเฉลี่ยมันต้องการการช่วยเหลือเนาะทางการผ่อนคลาย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเองก็จะเป็นการเชิงบวกนะกับทุกๆประเทศอื่นๆที่จะสามารถจะผ่อนคลายตามได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าความผันผวนตลาดการเงินจะมากนักเพราะเฟดก็ลดเหมือนกัน
อืมโอเคค่ะเพราะฉะนั้นแจ็คสันโฮลในรอบนี้ดูเหมือนคุณเจอโรมพาเวลนี้จะเป็นที่เป้าสำคัญเลยนะคะกับกับในแง่ lead ที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงการประชุมเฟดนะคะเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะคะเอางี้ถ้าแจ็คสันโฮลมาเป็นใน way สัญญาณซึ่งเอาจริงๆแล้วก็จะพอรู้ว่าคุณเจอโรมพาเวลเป็นคนที่ใช้ข้อมูลเยอะมากกับการจะตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินใดๆออกมาในรอบนี้นะแต่ว่าถ้ามีอะไรบางอย่างสัญญาณแบบอันเล็กน้อยก็ได้แล้วตลาดก็ไปตีความหรือแม้กระทั่งในฝั่งของ research ต่างประเทศก็ไปตีความว่าเออมันมันน่านะมันน่าจะมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เนี่ยค่ะสิ้นเดือนสิงหาจนก่อนก่อนประชุมเฟดในรอบล่าสุด สิบหกสิบเจ็ด กันยายนเนี่ยมองว่า bond yield จะเป็นยังไงรวมไปถึงฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับ ถ้าเราวิเคราะห์สไตล์ของคุณเจอโรม พาวเวลนะรวมถึง Fed Member เอฟ
อืม
โอ เอ็ม ซี Member ที่เป็นปัจจุบันด้วยเนี่ย
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นแนว Data Dependent
อืม
ก็คือรอดูให้ตัวเลขชัดเจนแล้วค่อยทำซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก่อนจะถึงวันประชุมรอบหน้ากันยายนนะครับ
ใช่ ค่ะ
มันยังมีตัวเลขเงินเฟ้ออีกรอบหนึ่งเนาะ
อืม
เดือนสิงหาคมที่จะออกก่อนสัปดาห์ที่สองกันยา ซึ่งเป็นตัวเลขที่สำคัญมาก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นตัวเลขเดือนแรกที่ผลกระทบจากภาษีที่ขึ้นมาในวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยมัน impact จริงๆกับราคาสินค้าแล้ว
อืม อืม
ผมคิดว่าเฟดเนี่ยจะไม่แสดงสัญญาณในชัดเจนในวันศุกร์นี้จนกว่าเขาจะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนสิงหา
อืม
เพราะฉะนั้น message ที่ออกมาก็น่าจะเป็นลักษณะของ wait and see หรือตอบแบบกักๆมากกว่า ไม่ได้ออกมาตรง dovish ทีเดียวหรอกนะ แต่ว่าตัวเลขที่สำคัญคือเงินเฟ้อเดือนสิงหานี่แหละ
ได้ค่ะ
ที่จะบอกได้ว่าเฟดจะไปทิศทางใด
เออ
ถ้ามันออกมาจาก สองจุดแปด ขึ้นมาเป็น สี่ อย่างเงี้ย
โอ้
ผมว่ามันก็อาจจะทำให้เฟดเองเขาก็คงจะต้องยืนดอกเบี้ยต่อไป แต่โดยส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ก็ไม่ได้คิดว่าจะขึ้นเยอะนะ เท่าที่ผมไปดูในตลาดมาเองเนี่ย ก็อยู่ใน range ที่ไม่ได้สูงกว่า
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คิดว่าถ้าออกมาในทรงนั้นเองเฟดก็จะมีข้ออ้างน้อยลงนะที่จะไม่ลดดอกเบี้ยในรอบหน้า โดยส่วนใหญ่ก็เลยมองว่าน่าจะเป็น
อ๋อ
dovish หลังจากนั้นมากกว่าไม่น่าจะมา
อืม
dovish อะไรที่ที่แจ็คสันโฮหรอก ส่วนตลาดหุ้นตลาดอื่นๆเองเนี่ยผมมองว่าตอนนี้คนก็
โอเค
pricing ไปเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย
อืมอืมลดอืม
เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าท่าทีของเฟดเองคงไม่ได้ทำให้ตลาดมีผลกระทบอะไรมากนะ ตัวเลขเงินเฟ้อต่างหากที่จะตอบเราได้
โอเคค่ะ อีกหนึ่งตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ที่จะมีการประกาศออกมาก่อนที่จะประชุมเฟดนะคะ เดี๋ยวยังไงจันทร์หน้าเรามาดูกันใหม่นะคะ คุณชาตรีเดี๋ยวเรามาประเมินกันนะว่าในรอบสัปดาห์มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างในฝั่งของ
อืม
Flow สถาบันรายใหญ่ด้วยนะ ขอบคุณนะคุณชาตรีนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันทุกจันทร์เลยนะคะเพราะคุณชาตรีก็จะมีข้อมูลนี่แหละค่ะมาประเมินกันในรอบสัปดาห์ว่าเออในสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย Flow เขาย้ายไปไหนกันบ้าง Flow รอบนี้ย้ายออกจากเรานะคุณผู้ชมย้ายจากหุ้นไทย ย้ายจากตราสารหนี้ไทย ไปหาหุ้นภูมิภาคอื่น ตราสารหนี้ภูมิภาคอื่นๆด้วยเหมือนกัน ประกอบกับพอมีบทบาทมากยิ่งขึ้นสำหรับในตัวของสินทรัพย์ทางเลือกก็คือ Bitcoin อะค่ะอ่ะมันมีปัจจัย support จากรัฐบาลด้วยนะคะ พวก อี ที เอฟ เอ ยู เอ็ม ค่ะ ตัวมูลค่ามันก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกัน ประกอบกับทองคำอ่ะลงก็ลงไม่แรงนะ ขึ้นก็ขึ้นไม่แรง แต่ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่สถาบันรายใหญ่เขาก็มีการจำแจมเงินมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบ ผสมเล็กผสมน้อยสำหรับการลงทุนในฝั่งทองคำที่ Flow รายใหญ่ได้มีการประเมินกันเอาไว้ในรอบสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวสำหรับรายการ Set Navigator นะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงช่วง สี่โมงเย็นเจอกับพี่ปั๊บนะคะ เพื่อมาประเมินสำหรับภาพตลาดนะคะ ในช่วงเย็นนี้จะเป็นยังไงก่อนปิดตลาดแก๊ง สี่โมงจะทำงานอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ดูกันในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อสภาวะภาพการลงทุนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไง ตอนนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ